โอเคครับสวัสดีครับ อ๋อกวงสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
<laughs>
นี่ได้แม่โครอย่างไหนเนี่ย
ไมโคร ใกล้ๆบ้านนี่แหละมั้ง
ใกล้บ้านนี่บอก
<laughs> พี่กวงขับคันนี้ป่ะทุกวันนี้
ครับผม
โอ้ ไมโครจอดอยู่ไหนทำไมเพิ่งมาถึง
อยู่คาบ
ฮะ
อยู่บ้านคาบนู้นอยู่เทนมีนน
โอ้
เทเลอร์อยู่จอมพระ
โอ้อยู่คนละที่
เอา ผมเอากลวยมาจากนั้นด้วย
ใครลากเลยเขามาเองมาตาม
แมคโครอยู่ที่หนึ่งครับ สลิงเอามาจากประโคนชัยครับคนละที่เลยพี่น้อง
คนขับไม่
เออ เอ๊ะขอไฟฉายหนึ่งว่ะ ขอไฟฉายหนึ่งว่ะอันนี้ไฟฉายไข่ไซรอนป่ะ มองเห็นหรือเปล่า ไม่โคมาถึงแล้วอ่ะเอาไปคืนไหมฮะ <laughs> เดี๋ยวก็รู้ว่าหมูหรือจ่าใจเย็นๆนะ เราใช้เป็น เอส เค ศูนย์สี่ห้าครับมาลากเจ้าร้อยสี่สิบ
นี่เพราะว่าสแกเรียกหา ไปหาแล้ว แกว่ายังไง ไม่ได้ว่าอะไร แกว่าแบกต้นมะพร้าว
ถอยได้ไหมครับ
อันนี้รถใครอยู่หลังวิโก้นุ
พี่นวลรถพี่หรือเปล่า ไอ้คันหลังรถโป่งอ่ะ
ไม่
ถอยเลยวะ
อ้าว ไหนเจ้าของรถอ่ะ ไม่ใช่อยู่ในรถบ่
ไม่รถใครหรอ
ไหน รถใครรถใครนี่
ไปเจ๊
เออ
เออ
เอา
เออ
เออ
อะไรขยะเปียกโบ
ขยะเปียกเฮ้ยอันนี้ทีมงานพอผู้ผู้กับโจ้ดิ ถุงดำทีมงานถุงดำ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวไปโคชลงครับ
ขยะเปียกโบ
ขยะเปียก โอ้เอามาร์คทูมาลากร้อยสี่สิบครับไม่ จะหมูหรือจะจะเตะว่าไง
มู จ่าไม่มีแล้วตอนเนี้ย
แล้วรถเอ้ยต้นมะพร้าวเราเอาไปไงจ๊ะ
ได้แกว่าโดนเบรก
หนอแบกหนอเธอบาป ตอนแรกกะจะรอรถวินครับ
นี่
โอ้โหระวังเด้อระวังเด้อเฮ้ยฝาถังน้ำมันเดี๋ยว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 
ไม่ไม่เป็นไร
น้ำมันเต็มถังมันกระชอกจนฝาหลุด <laughs> เดี๋ยวไปปิดคืนเด้อฝนตกด้วยนี่
แต่ต้นมะพร้าวหมดสามต้นน่ะคิดดูแค่นี้อ่ะ
เบาเด้อเบาเบาเด้อ อุปสรรคเยอะมากครับขนาดเอารถไถขนสลิงเข้าไปรถไถยังจมอ่ะ หนาวเถอะวะ นี่เอามาร์คทูมาลาก แก้วไหมล่ะ เดี๋ยวสั่นๆหน่อยครับหนาวครับพี่น้อง ตั้งแต่เช้าครับมากับทีมงานนี่ นี่ครับศูนย์สี่ห้าเอ้ยยังวิบวับอยู่ด้วย เอ้ไฟท้ายยังติดครับ เดี๋ยวปิดฝาถังก่อนครับ
ไอ้ยอมเราเลย
อันนี้เป็นไมโครของใครพี่เลิฟเซเต้ป่ะ งานเซเต้ครับ
จุดห้ามั้ง
แล้วเทเลอร์เทเลอร์มันมุดไปได้ไหมพี่เลิฟ
ได้เลย แค่แค่ลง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 ไปนี่หรือว่าเราเดินเข้าเลยหรือว่าถอยมาจอดตรงเนี้ย
โอ้ยพี่เลิฟไปบอกเขาเดินระวังหน่อยเด้อจิ้มจิ้มดูไปก่อน
ถูกคอยด้วยนะ
เดินเดินระวังหน่อยเด้อ จิ้มดูก่อน
ทางไหนอย่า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 จิ้มมากครับให้มัน มันเบาเลยไหวไหวครับ
นี่ สายร้อนก็มาครับดึกดื่นค่ำคืนเราก็ไม่ทิ้งกัน
ไม่ทิ้งครับผม
<laughs>
มาจากจังหวัดนี่
โอ้ สายด่วนครับ
นี่ไปเอาคันนี้แหละมา
สายร้อนเอาเทเลอร์มา มารับไมโครอยู่
เป็นมี โอ้
<laughs> สลิงมาจากโคนชัย
นั่นแหละ
<laughs> เราก็ได้รับการอนุเคราะห์สลิงมาจากป๋าทอมนะครับทีมงาน พระแม่ธรณีนะครับ สองเส้นก็ยัดน่าจะยาวประมาณเกือบร้อยเมตรครับหกหุน ลากร้อยสี่สิบน่าจะสบายๆครับ
ใจเด็กเด็กลงมาเดินลง
หนาวมากเลยครับ สั่นหมดเลย
เหยียบกล้วยเหยียบกล้วยของ ตำรวจตำรวจเลย
เฮ้ยระวังตั้มดูสายไฟด้วยเด้อบอกสายไฟด้วยโกงกันไม่เห็น ต้องขออภัยในความมืดมิดนะครับ เพราะเรากะจะเอาขึ้นกลางคืนเลยครับเพราะว่า ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนครับ จนทั้งวันจนมาถึงกลางคืนนี่ครับยังไม่หยุดเลย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้แกถอยไปก่อนให้แกถอยไปก่อนเขาจะถอยเทเลอร์ไปนู่น
ซ้ายเลยเหรอ
นี่ครับ ค่ำกลางคืนก็มาครับ อ่ะเรามีต้นมะพร้าวอยู่ครับ ประมาณ ห้าหกท่อนครับ เดี๋ยวจะให้แมคโครอุ้มไป อ่ะไม่ไม่จอดขวางยาวนี่แหละเดี๋ยวให้แมคโครมาดึงเอา เนาะ ขึ้นขึ้นขึ้น เอกเอกเอก พอพอ แมคโครมา อ๋อเปิดไฟข้างหลังด้วยเออเมื่อกี้มองไม่เห็นนี่ ใส่หลอน
โอ้ยยาวจัง
เมาไหมนี่ เมาไหมนี่
ไม่
ไม่
ไม่เหมือนเดิม
ไม่ไม่เหมือนเดิม
ดูเดินดูเดิน
มามา
ได้มาเสื้อกันฝนไหม
เอ๊ะอันนี้แหละ
ใครไม่รู้จักสายร้อน
เอาต้นไหนก่อน
เอาท่อนไหนก็ได้ที่อุ้มไปได้อ่ะสองสามท่อนอ่ะ
ไปเลย
ใช้มะพร้าวนี่แหละ
เอ๊ะ เออนั่นแหละ
โซ่เราไม่ได้เอามา
โซ่อยู่โซ่อยู่นี่มีอยู่ครับ
สลิงสลิงมาจากประโคนชัยถึงแล้วครับ
ถึงแล้วครับ
เดี๋ยวไปดูนะ เขาไม่ใช้ เมื่อกี้ไม่ใช่อ๋อ ใส่หัวมานี่ไม่ใช่ไฟฉาย
อู้
กินเอามาเชื่อมกินเอามาเชื่อม
สองท่อนก็เต็มแล้วมั้งเต็มเมื่อกี้แล้วมั้ง ได้ไหม อ่ะเอาไปอุ้มไปได้แค่ไหนก็ เพราะว่าเพราะว่าต้องกลับมาเอาไปเหมือนเดิมมีแต่แมคโครนี่แหละ
นี่ใคร บันไดก็ได้นะลงบันไดก็ได้นะ
ตามดึงนี่ ตามดึงนี่
ตั้มไม่แบกอ่ะ
มันจะเบรกไปแล้ว แมคโครมาไง
รถไถเข้าไปนะรถไถก็จมอยู่ทางเข้าโอ้ตายเลย
มาแบบต้นเลย
เอาโกยลงหมดเลยจ้ะ เฮ้ยถึงรถเขาไหมกันน่ะ เอาลงหมดเลยครับเพราะว่าต้องเอาไมคโครอุ้มไปทั้งหมดนี่แหละ เฮ้ยรถรถรถ
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
ถึงไหม รถรถคันนี้รถใครจ๊ะพี่เลิฟ
ลงไหม ลงบันไดเลย
มันไม่มาเลย
ลงเดี๋ยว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  ทำอะไรลงเลย
ท่อนสุดท้ายท่อนสุดท้าย อ่ะโอเค
โอ้ยดูดิ
ก็จะไหว้บอกกล่าวเจ้าที่ครับ
พูดดังๆว่า ไม่ได้ยินเลยครับ
ตามความเชื่อครับเอา
เดียวแล้วบอก
ไม่เกี่ยว
ฮะ
ไม่ได้เกี่ยวมาพร้อมกันกับเต้
มองไม่เห็น
ดูครับดูสายฝนครับดูจากแสงไฟ ก็จะจะให้เขาอุ้มไม้เข้าไปครับน่าจะสองเที่ยว สามเที่ยว
ไหนลองแบกให้ผมดูหน่อยครับ
ผมแบกขึ้นท่อนยาว
รถไถก็จมครับรถไถจมอยู่ทางเข้าสองคันครับ รถไถสองคันจมทั้งคู่ รถไมคโครด้านในก็ สูบมาสูบน้ำนะครับยัดไม้ยัดอะไรรอ ก็จะเป็น ทีมงานเลิฟ ลึกๆจันเตะ
จมมันเอาเข้าไปไม่ได้
ตอนนี้เดี๋ยวเอาอุ้มไปเลย
อ๋อนี่อุ้ม
รถที่ว่ะก่อน โอ้ปานิสลีว่ะ
ผมไม่กล้าทำเนาะ
โอ้ย
ผม
ดูเหล้าขาวอยู่ทางนั้นนู่นตั้งสามสี่กลม
เยอะเราเข้าสามสี่กลม
ผมกินหงมาพอดเราแล้วนะใช่ผมกินเหล้าขาวนี่นะ
สามสิบกลมเลย
ผมมาจากสนมนะเนี่ย
มันหน้าหนาวมันต้องกินให้มัน
อ๋อไหนคนขับไม่โคเหรอไปดูทางบ่
ไม่ไปดูทาง
อ๋อ
ไปดูไอ้นั่น
การเรือเส โรเมาเป เราต้องแม่มัน คือทา
แม่บอกแน่แต่ได้ในร้อง
เลียโกนเลียประปวนตุนจัดอาลัย บองสมเดิบเล่า โตชา ก็เกิดประไดต้องเนอแม่วี เนียงโนน้องบองเวียมันเมียนน้อยจีอย่าเลิงเลย ตัวโจประปวนบองเฮยทำไมอะไรประไดกำสับ อย่างบอง
ยา โอ้มึง
ซิงเกิลที่สามของผม ซิงเกิลแรกสายลึกซิงเกิลที่สองกระมุมมองประปวน
ซิงเกิลที่สี่
ซิงเกิลที่สี่ชีวิตนิกกี้เนี่ยยังไม่ได้ออกนะเพิ่งแต่งเสร็จ ระโหดดัลให้เบ เวียนบาย เดินเบิกเครื่องสำเลงมันท้าสระบีดสระชงายชีวิตลำบากนามนาย บอรถแมคโครตีพอ
เอ้ย บอรถโจดู
รถจรถพอง
เออ
รถโจ
รถไทยรถตำเอ้ย
อ๋อรถโจดู
อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้สวัสดีครับ